น้ำดื่มช้าง และตอนนี้นะคะแหวนก็อยู่กับผู้บริหารหนุ่มสุดหล่อไฟแรงนะคะ ผู้ที่เป็นบุคคลที่กุมบังเหียน เค พี เอ็น Awards มาปีนี้เป็นปีที่ ห้า แล้ว และที่สำคัญได้สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการการประกวดร้องเพลงในเมืองไทย กับการแบ่งเป็นแบบว่า Battle Series นะคะ และสำหรับซีซั่นนี้จะมีอะไรเด็ดๆบ้าง ต้องไปถามเจ้าตัวกันเลยค่ะ พี่กรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณกรณ์ณรงค์เดชนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดี เป็นยังไงบ้างคะพี่กรณ์กับซีซั่นที่ผ่านมานี่เป็นได้ข่าวว่าเป็นรายการแรกและรายการเดียวในโลกที่ทำการประกวดร้องเพลงแบบเป็น
ครับ
The Battle Series
ที่กล้ามากๆคือแบ่งเลยว่า
เออกล้ามากอ่ะ
ห้าคนเลือกจากเสียงอีกห้าคนเลือกจากหน้าครับ
อ่า ใช่ แล้วแบบว่าเห็นรอบนี้นี่ก็โอ้โหจิกกัดกันอย่างดุเดือด
ใช่ <laughs>
เปิดเทปมาแบบว่าเทปแรกของรายการแบบ <gasps> เขากัดกันอย่างนี้เลยเหรอแรงอ่ะ แบบเดี๋ยวนี้ประกวดร้องเพลงไปอย่างนั้นแล้ว
คือคืออย่างอย่างเรื่องของเทปเนี่ยเราก็บอกไม่ว่าจะเป็นน้องๆผู้เข้าประกวดเองหรือกรรมการทุกคนบอกว่าคือคอนเซปต์รายการเราคืออยากพูดอะไรพูดไปเลย
อ่า
คือแบบว่าคิด
อืม ไม่ต้องสร้างภาพคารามาแบบ
ใช่มาแบบพูดไปเลยแล้วก็ขออย่างเดียวอย่างกรรมการเวลาคอมเมนต์เหมือนกันขออย่างเดียวว่าชอบกับไม่ชอบคือไม่เอาตรงกลางอย่ามาแบบเอือก็ดีแต่คือเพราะว่าเด็กจะไม่ได้อะไรก็คือชอบก็บอกชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ
อ ม ปลอบใจแบบ อ๋อ แล้วอย่างนี้ถามถึงผลตอบรับของซีซั่นที่ผ่านมาที่เป็นซีซั่นแรกที่เรามีการแบ่งทีมเป็นสองสีอย่างชัดเจน
ครับ ใช่ คือปีที่แล้วถือว่าตั้งแต่เราทำมาทั้งหมดคือตั้งแต่แบบที่ทำมาทั้งหมดสี่ปีอะครับก็คือแบบว่าปีแล้วเป็นปีแรกที่แบบ
ค่ะ
feedback ดีมากทุกอย่างแบบว่ากระแสตอบรับโอเคแน่นอนมีทั้งมีทั้งคนติและมีทั้งคนชมอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของในเรื่องของจำนวนการโหวตเองอะไรทุกอย่างคือแบบเพิ่มพูนมาอย่างมหากาฬมากครับ
อืม ค่ะ อื มถามบ้างดีกว่าว่าเอ่อการแบ่งหัวข้อเนี่ยค่ะที่ว่าร้องดีแต่ว่าหน้าอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากกับร้องไม่ได้เด่นมากแต่ว่าหน้าตาดีเนี่ยพี่กรณ์คิดเองเหรอ
ครับ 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 คือจริงๆมันก็เป็นความคับแค้นใจส่วนตัวด้วยแหละ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าคือตั้งแต่ทำมาทำมากี่ปีคนก็แบบโอเคเวลาคนชมเราก็มีกำลังใจเชื่อว่าแหวนแหวนก็คงเหมือนกับเวลาคน
อ่า
feedback รายการดีมาเราก็มีกำลังใจ
เราก็แบบ
แต่บางทีแบบบางคนติก็คือแบบติตลอดทำนู่นก็ติทำนี่ก็ติอะไรเงี้ยเพราะว่าคือต้องยอมรับว่าโดยเฉพาะประเทศเรานะครับประเทศไทยเนี่ยคือแบบมันเป็นคำถามค้างคาใจของหลายคนมาแล้วแหละว่าสุดท้ายประกวดร้องเพลงอะไรสำคัญกับกันระหว่างเสียงกับหน้าคือถามเราในฐานะคนทำรายการเราก็อยากได้คนเสียงดีอยู่แล้วเพราะเวลาแบบโอ้
อะไรอย่างนี้ อ๋อ จริง อืม
ซ้อมก็น้อยทุกอย่างทำง่ายอะไรแต่
โอ้ขึ้นเวทีไปเออ
ใช่แต่ในแนวเดียวกันคือทำรายการเราก็อยากให้คนนิยมซึ่งก็ต้องยอมรับว่าคนดูส่วนหนึ่งเขาก็นิยมคนหน้าตาดีเหมือนกันเอ๊ะไหนๆอย่างไหนก็ไหนๆแล้วเราก็
อืม แบ่งเลย
ยอมออกมายอมรับเลยไหมว่าเลือกไปเลยเสียงห้าหน้าห้าและสุดท้ายคือคนดูไปเลือกเองว่าอยากได้แบบไหน
อืมอ๋อนี่เป็นไอเดียพี่กรณ์คิดเองอยู่ดีๆก็ปิ๊งขึ้นมาในหัวแต่ก็จริงนะเป็นประเด็นบางทีก็แบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ร้องดีเว้ยแต่เห็นหน้าแล้วไม่อยากจะฟังเลย บางทีก็แบบ
ใช่ครับ
เสียงแบบว่าไม่ได้ดีมากแต่อุ้ยแบบหล่อคนก็จะเกิดกระแสวิจารณ์
ใช่ซึ่งมันมันก็หายมันก็หายคำถามไปเยอะในเรื่องการวิจารณ์อย่างเช่นแบบว่าแบบคนนี้แบบร้องไม่เห็นดีเลยเข้ามาได้ไงก็บอกแล้วไงว่าเลือกจากหน้า
เออจริง
ใช่
มันจะเป็นกระแสวิจารณ์แบบไม่จบไม่สิ้น
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นทำให้ชัดเจนไปเลย
ถูกครับ
อย่างนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการตอบโจทย์คนดูได้มากยิ่งขึ้นหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วคืออีกอย่างหนึงมันก็เป็นตอบโจทย์สำหรับเราด้วยคือแบบว่าต้องยอมรับว่า เค พี เอ็น นี่มีมานานมากมีตั้งแต่สมัยที่คุณแม่ทำมาแล้วก็
อืม ค่ะ
อันเราก็มีการเปลี่ยนแปลงรายการไปเยอะมากแต่อันหนึงที่เราไม่เคยเปลี่ยนคือรายการนี้เป็นรายการที่ให้โอกาสกับคนเพราะนั้นคือครั้งนี้เราถือว่าแฟร์มากคือให้โอกาสกับคนที่เสียงดีจริงๆแต่อาจจะแบบหน้าตาไม่ดีแต่ฝันที่อยากเป็นศิลปินในขณะเดียวกันเราก็ให้โอกาสกับคนที่หน้าตาดีแต่อาจจะไม่ได้เสียงดีคือมันแฟร์ทั้งสองฝ่าย
อืม อือฮึ ค่ะ อืม แบบว่าปีที่แล้วแอบบอกงบได้ไหมหรือต้องแบบจุจุ
ปีแล้วแปดสิบครับปีนี้ร้อยหนึ่งครับ
แหมแล้วอย่างนี้ซีซั่นนี้จะมีแบบไฮไลท์หรือเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษไหมคะ
แน่นอนคือแบบว่าอย่างไฮไลท์ปีนี้คือชัดเจนเนี่ยมากกว่าปีที่แล้วเยอะคือตั้งแต่ตอนรับสมัครคือน้องๆที่เข้ามาคือเลือกเองเลยว่าคุณจะสมัครฝั่งเสียงหรือฝั่งหน้าเราให้เขาเป็นคนเลือกเองหมดงั้นนะ
อ่า เออ ไม่แล้วตลกมากที่แบบไปสมัครฝั่งหน้าแล้วโดนไล่ออกมาก็
ครับ แล้วถูกไล่ไปใช่
แรงมากอะค่ะเกิดแบบฉันสวยมาแล้วแบบเดินไปห้องแล้วแบบขอโทษนะคุณหน้าตาไม่ดีพอ
ใช่
<laughs> อะไรอย่างนี้แบบว่าเราโอ้แต่มันก็ชัดเจนนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงนะคะคุณต้องรับให้ได้
ใช่ คือตอนแรกก็มีการคุยกันในทีมงานเหมือนกันอะไรเงี้ยบอกว่าเฮ้ยแบบรุนแรงไปไหมอะไรเงี้ยคือแบบว่าแต่ก็ต้องยอมรับว่าคือสุดท้ายเด็กที่เราได้มาสิบคนคือต้องมาทำงานในวงการบันเทิงและหลายวงสิ่งที่คุณจะเจอในวงการบันเทิงอันนี้คือ
อ่า อืม มันจะ มันหนักกว่านั้นเยอะ
โหดร้ายกว่านี้เยอะก็คือแบบว่าก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นเหมือนให้น้องๆเขารู้ว่าโลกความจริงมันเป็นอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่คุณต้องเจอถ้าคุณจะมาทำการในวงการบันเทิงเลยเขามาอยู่กับเราอยู่เหมือนเก็บตัวในบ้านพอคนหนึ่งเริ่มกล้าพูดก็จะเริ่มมันมันอะไรไง
อะโอ้ อืม อืม จริงเมื่อกี้เมื่อกี้คุยกับน้องๆไปนะแบบคนนึงเริ่มระเบิดออกมาก่อนสักพักหนึ่งจากยืนกันยิ้ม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 เขี่ยไปเขี่ยมาโอ้โหแบบมาเป็นมังกรพ่นไฟตกใจ
มัน ใช่ ใช่ ซึ่งซึ่งซึ่งที่ให้พูดนี่ก็มีเหตุผลเหมือนกันนะไม่ใช่แบบว่าแบบว่าให้น้องๆมาพูดเพื่อเออแรงเรตติ้งจะได้ดีอะไรเงี้ยคือเหตุผลที่เราให้น้องๆกล้าพูดกล้าทำอะไรเงี้ยเพราะเราเชื่อว่าคือพอเด็กจบออกมาจากการประกวดคือต้องมาเป็นศิลปินเพราะนั้นคือ
อืม อืม
พอมีแฟนคลับแฟนคลับรักคุณเพราะอะไรเพราะรักคุณในความเป็นตัวตนของคุณเพราะนั้นคืออยากให้ไม่อยากให้แอ๊บไงตั้งแต่แรกคือรู้ไปเลยว่าตัวตนคุณเป็นยังไงถ้าเขาจะรักคุณก็รักเพราะว่าในความเป็นตัวตนคุณ
อืม ค่ะ อืม ใช่ไหมจะได้รักกันแบบยืนยืนยงไปนานๆไม่ใช่วันหนึ่งอุ๊ยแอปหลุดมาแบบว่าฐานแฟนคลับหายเกลี้ยงอะไรอย่างนี้นะคะแหมงั้นสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่กรณ์ฝากถึงนะคะแฟนๆทุกๆคนของ
ใช่ ถูกต้องใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
เค พี เอ็นให้ติดตาม
ครับ
เค พี เอ็น Awards ในปีนี้ค่ะ
ครับก็ฝากแฟนๆรายการว้าวแหวนแหวนเลยนะครับกับ เค พี เอ็น ปีนี้รับรองแซ่บมากนะครับแล้วก็ ฝากแนะนึงท่านผู้ปกครองที่มีน้องๆ อายุไม่ถึง สิบสาม ฝากก็ใช้วิจารณญาณในการชมนั้นหนึ่งแนะนำนิดนึงนะครับ แล้วก็เราทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่งทาง Modern Nine ที วี นะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ก็เข้าไปที่ Instagram at เค
อ่า
พี เอ็น Award ครับ
โอ้วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะผู้บริหารหนุ่มของเรามากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ที่ได้แบบสรรสร้างเรียลิตี้แซ่บเวอร์ให้กับคนไทยของเรานะคะ ได้ติดตามชมกันเรียกได้ว่าแปลกแหวกแนว แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพแน่นอน อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะ ช่วงหน้าไปพบกับสาวก้อยรัชวินนางเอกหน้าหวาน ที่ผันตัวมาเป็นดีไซเนอร์หน้าใหม่ของวงการแฟชั่นไทยอย่างเต็มตัว อีกสักครู่เดียวค่ะ